สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel รู้จักเกมมากคือผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Katamino Family Katamino Family นะครับผมก็เป็นเกมไม้ลับสมองตามที่เขียนไว้เลยนะครับ เป็นแบบ puzzle นะครับที่สามารถดวลกันได้ 2 คนนะครับเพื่อที่จะเรียงตัวพวกนี้ครับเข้าไปในบล็อกตามที่กำหนดให้ได้นะครับ เกมนี้ก็เหมาะมากสำหรับครอบครัวเลยเพราะก็มีโหมดที่เอาไว้พ่อแม่เล่นกับลูกด้วยนะครับที่จะมีแบบปรับระดับความยากให้มันเข้ากับช่วงอายุอะไรประมาณนี้เนาะรวมถึงมีโหมดมาให้เลือกเล่นเยอะมากๆเลยดูมีแบบมีตั้งมาให้ล้มมีทำเป็นรูปมีโหมดแบบคลาสสิกแล้วก็แบบ duel ดวลกันอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมจาก More Than a Game Cafe นะครับผมที่สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้ครับและก็ส่งเกมนี้มาให้ลองเล่นและก็รีวิวกันครับไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมนี้น่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม เรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะครับนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่มากับกล่องนะครับแล้วก็มีการ์ดด้วยนะครับเป็นการ์ด challenge ต่างๆเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราอันนี้ออกมาให้หมดก่อน มาโหมดที่ผมชอบมากคือโหมดการดวลกันนะครับผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะแบบเวลาชวนลูกเล่นหรือว่ามีแบบ พาสาวๆมาบ้านอะไรอย่างงี้นะ <laughs> แล้วก็แบบนั่งดื่มเครื่องดื่มกันมาเล่นอะไรแก้เครียดอะไรอย่างงี้นะครับมาดวลกันดีกว่าเพราะมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยคือง่ายมากเลยอย่างเช่นอันนี้แล้วกันมาโหมดนี้ดีกว่าผมชอบมากเราก็เปิดการ์ดสักใบหนึ่งครับแล้วเราก็สีเหลืองคือง่ายสุดสีดำนี่ยากสุดมันก็จะมีระดับสีเนาะเราก็เปิดการ์ดมาสักใบหนึ่งแล้วเราก็จะกั้นไว้นี่อันนี้3หรือ4ป่ะ น่าจะ ไอ้ตรงนี้ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ กั้นไว้นะครับแล้วเราก็จะพยายามเอาตัวพวกนี้นะครับมาต่อให้เต็มน่าจะ3ก่อนเลเวลแรกนะครับต่อให้เต็มนะครับตามนี้เลยพอพร้อมกันนับ1 2 3เริ่มเราก็จะจ้วงจากตรงนี้นะครับเราก็จ้วงไปจ้วงให้แต่ว่าโจทย์ต้องตามนี้นะเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลย ปึ๊บ อันนี้แล้วก็ยาวสีส้มนะผมขอหยิบให้ครบก่อน <laughs> อันนี้ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเนี่ย เฮ้ย เนี่ยอีกฝั่งนึงน่าจะเสร็จก่อนผมไปละไอ้ได้แล้ว เรียบร้อยนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมใครที่แพ้นะครับคนแพ้นะคนที่เสร็จช้ากว่านะครับก็จะได้เลือกหยิบชิ้นส่วนใหญ่ส่งให้ผม1อันแล้วผมก็จะค่อยเลือกหยิบชิ้นส่วนใหญ่ส่งให้เขาชิ้นส่วนใหญ่ก็คือชิ้นส่วนที่เป็น5บล็อกครับเนี่ยอันนี้5บล็อก5บล็อก5บล็อกนะผมส่งนี้เขาก็ได้ อาจจะส่งอันนี้ให้ผมก็ได้ นะครับแล้วเราขยับไปขั้นหนึ่ง แล้วก็มาดูว่าเดี๋ยวใครชนะรอบเยอะกันอันนี้ออกมาก่อนพร้อม1 2 3ไป นะ เย้แก มานะ โอเค อันนี้ไม่มี2ชิ้นตรงนี้โอ้โหไอตัวหนอนนี่ เดือดอยู่อ๋อโอเค น่าจะได้หรือเปล่านะ เรียบร้อยนะแล้วก็เหมือนเดิมขยับอีกขั้นหนึ่งครับแล้วเราก็จะส่งชิ้นส่วนตัวใหญ่เนี่ย ให้ฝั่งตรงข้ามนะครับโดยเริ่มจากคนที่แพ้ก่อนนะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ขยับไปอีกขั้นหนึ่งครับจนเป็น final round แล้วก็สุดท้ายเรามาตัดสินว่าใครชนะเยอะกว่ากันคนนั้นก็ชนะไปอันนี้เป็นโหมดที่ผมชอบมากๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีโหมดนี้ด้วยนะน่ารักมากเลยไม่ใช้การ์ดสีดำนะอันนี้ก็คือยากไปเลยนะครับแล้วก็จะมีนี้ เอามาเล่นกับลูกหรือเล่นกับแฟนก็ได้นะคือคนที่เก่งกว่าเนี่ยใช้สีด้านสีม่วงครับคนที่รู้สึกว่าอยากจะต่อให้เขาหน่อยก็ใช้ด้านสีเหลืองนะครับเหมาะมากไว้เล่นกับลูกนะคุณพ่อกับลูกเนี่ยนั่งดวลกันเพราะว่า เราก็ไม่ต้องบอกหรอกว่ามันเป็นโหมดแบบช่วยเด็กอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะไม่ได้รู้หรอกว่าเฮ้ยมันยากกว่าง่ายกว่ายังไงแต่แค่ให้รู้ว่าเอ้ยเขาเล่นด้านสีเหลืองก็พอนะครับแล้วก็เวลาเขาชนะเขาก็จะรู้สึกดีเนาะเพราะว่าคุณพ่อนี่พยายามเต็มที่แล้วแต่ลูกชนะก่อนอะไรเงี้ยนะครับดีผมชอบมากเลยนะครับเพราะจริงมันจะมีโหมดอีกเยอะแยะมากมายนะไม่ใช่แค่นี้มันจะมีเล่นแบบคลาสสิกก็ได้คือเล่นโซโล่เนี่ยวางให้เต็มอะไรเงี้ยมันก็จะมีบอกอยู่ว่าต้องใช้ชิ้นส่วนอะไรบ้างนี่อยู่ที่ด้านหลังคู่มือนะครับเรามาดูในคู่มือดีกว่าคู่มือเนี่ยก็มีโหมดสำหรับแต่หลักๆแล้วผมว่าซื้อมาเล่นแค่โหมดเมื่อกี้ดวลกัน2คนแค่นั้นก็คุ้มแล้วนะครับสนุกแล้วแต่นี้สำหรับเฮ้ยอยาก แบบว่าถ้าผมลองเลยดีกว่าไหมผมไม่เคยลองนะผมลองให้ดูเลยอันนี้เขาบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยวางในตารางนี้ให้เต็มก่อน <laughs> โอเค มีอะไรยาวๆไหมขออะไรยาวๆมาใส่หน่อยสิ โอเค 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 เดี๋ยวไว้เต็มยังไงวะนะ นี่ โอเค โหแค่วางอันนี้ก็ยากแล้ว ถ้าอันนี้ล่ะ ใส่เข้าไป สอดใส่เข้าไป อันนี้ล่ะ สอดใส่เข้าไป อันนี้เรียบร้อยเนี่ยพอเราวางเต็มแล้วใช่ไหมครับผมเราให้เอามาทำเป็นรูปบาศก์3x3x4 อย่างนี้ เนี่ยก็จับเวลาได้นะจับเวลาแบบว่าแข่งกัน 3x3x4 ใช่ไหม ไปก่อน บิวก่อน บิวฐานโอ้โหเข้าได้พอดีเป๊ะ คูณ4ก็คือสูง4 1 2 3 4อันเนี้ยโอเคนี่คือยอดสูงสุดแล้ว อันนี้ไม่ได้อันนี้มันต้องแบบอย่างนี้เลย เห็นไหม แล้วก็ยัดนี่เข้าไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปแล้ว กูทำเสียงนี้ทำไม นะนี่โบ๊ะอุ้ยเฮ้ย โบ๊ะ ยัดเข้าไป ใกล้เคียงความเป็นจริง เข้าใกล้จุดหมาย หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย โอเค ไม่ได้ ต้องลื้อ เพราะว่าอัวชอบลื้อ อะไรของคุณเนี่ย ผมว่านี้ต้องเป็นฐานจะง่ายกว่า ลื้อเลยเพราะว่าอัวชอบลื้อส่วนนี้มันต้องมาก่อนเฮ้ยถ้าอย่างนี้ล่ะ นะแล้วก็ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป อย่างนี้ต่อ นี่ อันนี้ก็ลงยากอยู่นะเพราะนั้นอันนี้ต้องก่อน จึ๊กนี้ สูง4ได้อันนี้ได้อยู่ อันนี้ไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้มันต้องแบบ มาก่อนกันช่างมันนั่นแหละครับ แต่ถ้าใครอยาก challenge ตัวเองเนี่ยก็เล่นหมดเพราะว่าผมเอาอันยากสุดเลยนี่มันจะเริ่มตั้งแต่ง่ายสุดเนาะ นะครับแล้วก็จะมีโหมดแบบว่าผัดกันวางด้วยนะผัดกันวางน่ารักมากนี่เล่นกับลูกก็ได้เล่นกับใครก็ได้เล่นกับผู้เล่นใหม่ได้หมดเลยก่อนอื่นเราต้องทำฐานก่อนครับผมชอบฐานนี้แล้วกันนะนี่ แค่วางฐานก็ยากอ๋อผิดด้านนี่พอเราฐานเสร็จแล้วครับก็ผัดกันวางโดยที่ห้ามใช้ตัวมินิมิโนมินิมิโนคืออะไรไอตัวที่ใหญ่แค่2หรือ1นี่ใหญ่2หรือ1อ่ะหยิบออกไปนะครับเราจะนอกนั้นเราใช้หมดเลย แล้วก็ผัดกันวางครับสมมติตาผมขอวางนี่เลย ใช้2มือได้นะครับบอก ตาคนต่อ <laughs> แค่นี้ก็วางจะทำอะไรต่อเนี่ยตาคนต่อไปก็ต้องวางชิ้นหนึ่งครับสมมติเขาวางนี่ มันไม่มีทางอ่ะโอ้โห the impossible ผมชนะเนี่ย เฮ้ย ไอ้ชนะเลยวางนี้ปุ๊บชนะเลย <laughs> ใช่เหรอ เนี่ยผู้เล่นผัดกันอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะเพราะว่ารู้สึกว่าความสนุกมันคือไอ้โหมดแรกแหละแต่ว่าก็เฮ้ยก็ optional เนาะผู้เล่นผัดกับวางชิ้นส่วนลงบนชิ้นก่อนหน้าเพื่อคนซ้ายสามารถวางชิ้นส่วน โอเค เนี่ยเอาขนาดเล็กออกไปก่อนนะแล้วก็สร้างฐานนะครับแล้วก็ผัดกันวางไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ทำถล่มใครถล่มก็แพ้ไปอะไรประมาณนี้ ผู้เล่นคนต่อไปทำชิ้นในการผ่านผู้เล่นคนสุดท้ายที่สามารถวางชิ้นส่วนโดยไม่ทำให้ของทางถล่มได้คือผู้ชนะอ๋อก็เล่นได้หลายคนนะครับถ้าถล่มปุ๊บก็เริ่มจากฐานใหม่แล้วก็ตาคนต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีด้วยสร้างเสริมเขาเรียกว่าจินตนาการน้องๆเนาะก็สามารถทำกันก็ได้ให้เอาชิ้นส่วนพวกนี้มาต่อให้เป็นตามรูปให้ได้นะครับ ก็จะมีโหมดสำหรับเล่นคนเดียวรูปแบบต่างๆ solitaire นะครับแล้วก็จะมีแบบรูปแบบเล่น2คนซึ่งผมชอบมากๆเอามาดวลกันนะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับกับ Katamino ฉบับครอบครัวหรือ Katamino Family นั่นเอง Family นะครับก็เดี๋ยวไปดูความคิดส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงกับเกมนี้บ้างครับ Family ครับ Family <laughs> ชอบ เอ้ยก็เป็นกล่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าครบเครื่องมากเลยนะใครที่เป็นสายเล่นบอร์ดเกมกับลูกอยู่แล้วนะครับใครที่อยากจะแบบหรือมีลูกอยู่มีลูกอยู่แล้วกันแล้วก็พ่อเป็นสายบอร์ดเกมพ่อแม่เป็นสายบอร์ดเกมเนาะนะครับก็เหมาะมากๆเลยที่จะมีติดอยู่ในครอบครัวนะครับเพราะว่ามันหายากมากนะของเล่นที่เราสามารถเล่นสนุกไปกับลูกได้เกมนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับสนุกไหมสนุกครับผมชอบเอาจริงผมเคยเล่น Katamino อยู่แล้วตัวกระดานใหญ่ปกติที่ไม่ได้มีโหมดอะไรมามากมายก็สนุกเพลินๆดีนะครับ challenge ตัวเองนะครับมาเจออันนี้คือผมรู้สึกว่า ครบเครื่องกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะแบบการที่ทำให้มันดวล2คนสนุกสนุกได้อย่างนี้นะแล้วก็คนคิดเขาก็คิดมาดีครับเพราะว่า Family เลยนะครับเราจะทำยังไงให้เล่นกับครอบครัวได้อย่างสนุกสนานนะครับนี่ก็นี่เลยนะครับคุณพ่อระดับความยากอีกแบบหนึ่งคุณลูกก็ระดับความยากอีกแบบหนึ่งนะครับหรือไปชวนคนเล่นใหม่ดวลกันแบบสนุกสนุกก็ได้เหมือนที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้ไปโหมดนั้นคือสนุกสุดยอดมากๆนะครับส่วนโหมดอื่นก็แล้วแต่ความชอบนะอยากจะเล่นแบบไม่คิดอะไรมาก <laughs> ผลัดกันวางหรือว่าให้ลูกเล่นขำๆอะไรเงี้ยลองท้าทาย ความสามารถของน้องๆอะไรเงี้ยนะครับเกมนี้ก็เหมาะมากนะครับก็ยังไงก็ยืนยันนะว่าเหมาะมากๆสำหรับใครที่เก็บบอร์ดเกมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีลูกอยู่ในครอบครัวของคุณนะครับแล้วก็คุณก็คาดหวังว่าโตขึ้นจะมีขาในการเล่นบอร์ดเกมเพิ่มขึ้นนะเกมนี้ก็เหมาะสุดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Katamino Family ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับใครที่หาอะไรประมาณนี้อยู่นะนี่ก็เอามา recommend กันให้ดูกันแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะครับก็สามารถทักไปที่เพจ More Than a Game Cafe ได้นะครับผมก็เป็นคนที่นำเข้าเกมนี้มาแล้วก็มา localize นะครับทำคู่มือให้กลายเป็นภาษาไทยที่ทุกคนเนี่ยสามารถอ่านและเข้าใจได้อย่างไม่ยากนั่นเองนะครับขอติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้